ช่วงน็อกเอา
น็อกเอาท์ มาแล้วทำใจเรียบร้อย
อ้าว กำลังจะหยิบน้ำมากิน
กินได้กินได้
กำลังถามพี่เขาว่าเบรกนี่กี่วิคะ
นี่ค่ะ5 4 3 2
อ่ะ
อ่ะระหว่างน้องมิวเออพัก
ระหว่างพักก็อธิบายกติกาเนาะ
ค่ะ
ได้
ก็จะเป็นเกมถามปุ๊บตอบปั๊บก็คือจะให้น้อง Miiwjydaa ตอบคำถามทันที
ค่ะ
ถามปุ๊บก็ต้องตอบปั๊บห้ามคิดเยอะเอาแบบคำตอบแรกที่แวบเข้ามาในหัวเลย
อืม
คำถามง่ายๆสบายๆชิวๆทั่วไป
ค่ะ
โอเคพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
พร้อมเลยเนาะมาคำถามแรกเริ่มห้องที่มีผีกับห้องที่มีแมลงสาบ Miiwjydaa จะเข้าห้องไหน
ผีห้องมีผีค่ะ ห้องมีผี
อาชีพที่ Miiwjydaa อยากทำตอนเด็ก
อ่ากดลิฟต์ พนักงานกดลิฟต์
ๆอ่ะ จริงด้วย
<laughs> พนักงานกดลิฟต์ค่ะ
คำพูดที่ติดปากในช่วงนี้
หอยหลอด
ถ้าเลือกได้ตอนนี้อยากพาแฟนคลับไปเที่ยวที่ไหน
ทะเลค่ะ
เออ
ถ้ามีเงิน10 ล้านจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
ลงทุนค่ะ
skill ที่ได้เพิ่มขึ้นในช่วงโควิด
กิวการกิน
คิดว่าส่วนไหนในร่างกายของ Miiwjydaa ที่แบบมีเสน่ห์มากที่สุด
รอยยิ้มค่ะ
จ้า
ประเทศแรกที่อยากไปเที่ยวหลังจบโควิด
เออ
มาดีฟมาดีฟมันเป็นประเทศหรือเปล่า ไม่ใช่อ่ะ
ใครรู้บอกพี่ด้วยไม่รู้เหมือนกัน
อยากไปทะเลมากตอนเนี้ยอยากไปมาลดีฟค่ะ
ถ้าเลือกได้อยากให้ใครบนโลกนี้มาเป็นพระเอก MV ของเรา
อุ้ย
Oh my god
ใครก็ได้เลย
VBTS
เฮ้ย
VBTS
โอ้โห
เพลงที่ชอบร้องตอนอาบน้ำ
อุ๊ย ไม่มีอ่ะร้องทุกเพลงเลยอ่ะ อันเนี้ย
อ่ะ
ล่าสุดก็ได้
ล่าสุด
ล่าสุดไม่ได้อาบน้ำ
อุ้ย
อ่ะใช่เมื่อเช้าหนูไม่ได้อาบน้ำ
อ่ะข้อต่อไปอีก10 ปีข้างหน้ามองเห็นตัวเองเป็นแบบไหน
อ๋อหนูจะต้องรวยมากๆแน่นอนค่ะใช่หนูจะไม่ปล่อยให้ตัวเองจนพูดเลย
อุ้ย
ถ้าต้องกินอาหารอย่างเดียวไปตลอดชีวิต Miiwjydaa จะกินอะไร
มาม่าค่ะ <laughs> ทำไมมันถูกจังวะ
อันนี้เลือกได้เลยนะ
<laughs> คือมันเลือกได้นะแบบสเต็กก็ได้อะไรก็ได้
แต่จะเอามา
ทำไมมันมาม่าวะ
ขอสามคำให้แฟนคลับค่ะ
รักนะคะ กล้องนี้กล้องนี้
มาไหนมาดูคำถามอันแรกเลย
ผม
ห้องที่มีผีกับห้องที่มีแมลงสาบ
แตกอะ เมื่อกี้หนูเลือกห้องที่มีผีใช่ไหมทำไมหนูเลือกห้องที่มีผีอะเฮ้ยน่ากลัว
เราเลือก เออ เรากลัวแมงสาบมากกว่าเหรอ
สาวน่ากลัว หนูไม่รู้เหมือนกันอะตอนแรกหนูก็จะเลือกแมงสาบแหละแต่แบบ <laughs> เอ้ยแมงสาบมันก็แบบบิน หนูยอมอยู่กับผีดีกว่าแล้วเราก็จะสวดมนต์ให้เขาเขาแบบเผื่อเขาจะไปได้อะไรเงี้ยแมงสาบบางทีเราไล่แล้วมันแบบฟังเราไม่รู้เรื่องอะไรเงี้ย
อ๋อ
อ๋อคือ
ใช่
อ๋อ
รู้สึกว่าคุยกับผีง่ายกว่าคุยกับแมงสาบ
ใช่ <laughs> แบบเราแบบตั้งจิตคุยกับเขาแบบต้องการอะไรอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้อะไรเงี้ย
เราก็เลยแบบเออ อยู่กับแมงสาบดีกว่า อ๋อ อ๋อ แต่ก็คือกับแมงสาบมันดิวไม่ได้เลยแบบนี้
ง่ายกว่าง่ายกว่า ดิวไม่ได้ค่ะอาจจะบินเข้าปากอย่างเงี้ย
เฮ้ยกลัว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 
กลัวกลัวกลัว
ไม่ไหว
มีอะไรอีกอยากเป็นคนกดลิฟต์
เอออาชีพอยากเป็นคนกดลิฟต์
อันนี้หนูพูดจริงๆนะตอนเด็กเลย คือหนูชอบกดลิฟต์มากหนูเคยแบบคิดว่าหนูจะอยู่ตรงนั้นทั้งวันแล้วก็แบบ
เรื่องจริงเลย
ชั้นไหนคะ <laughs> เป็น feel นี้ค่ะ
อันนี้เป็นอาชีพที่ใฝ่ฝัน
ตอนเด็กๆอะหรือไม่ก็พนักงานไอเนี่ยไอ กระเป๋ารถเมล์อะ
แก็บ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 
ที่แบบ อื้อหือ อื้อหือ สะใจมากเลยการที่แบบฉีกเนี่ยโอ้โห สะใจมาก
อนาคตไกลมาก ตอนเด็กๆคุณแม่รู้สึกยังไงบ้างที่ลูกที่ถามลูกว่าอยากเป็นอะไรแล้วลูกก็ตอบว่าเป็นคนกดลิฟต์อะไรอย่างนี้
อยาก
หนูก็ไม่รู้เหมือนกัน
วันนี้ที่มาหาเราก็คือน้องมิวกดทุกชั้นเลย29ใช่
ที่แบบไลฟ์ช้าๆเมื่อกี้คือกดลิฟต์อยู่
เข้าใจแล้ว
โอเค
ไหนมีอะไรอีก
อะอยากพาแฟนคลับไปเที่ยวทะเลใช่ไหมตอนนี้
ค่ะ
อ่าอ่า
ใช่คือที่จริงก็ไม่ได้อยากเที่ยวทะเลขนาดนั้นแต่ว่าช่วงเนี้ย วันทะเลมากทำไมไม่รู้เหมือนกันอยากแบบ
อืม
กินลมชมวิว <laughs> กินลมกินลม
หิว
กินลม ใช่กินอยากกินลมชมวิว
ก็เลยอยาก พาไปทำอะไรกันดีแบบริมทะเลมีกิจกรรมอะไรไหม
ตั้งแคมป์อะไรเงี้ยตอนกลางคืนปิ้งบาร์บีคิวโหน่าจะ
อ๋อ
สุดยอด
ให้เขาปิ้งให้เรากิน
ใช่ค่ะ <laughs> หนูไม่ปิ้งแล้วก็ให้คนอื่นกินเหรอค่ะหนูแน่นอน
หนูก็คือจะนั่งแล้วก็ให้แฟนคลับทุกคนปิ้งให้เรากิน
ใช่ค่ะ ปิ้งให้หนูกินใช่
โอเค
นี่ไงเขาบอก skill ที่เขาได้เพิ่มช่วงโควิดคือการกิน
ชัดเจน
ใช่เอาอันนี้พูดจริงๆค่ะคือแก๊ปมาไม่พักเลยค่ะ
คือคนอื่นนะเขาทำอาหารอะไรกัน
ไม่พัก
เราไม่
หนูทำอาหารไม่เป็นค่ะทำอาหารไม่เป็นกิน
กินอย่างเดียว
อ่า
อย่างเดียวใช่ค่ะหรือไม่ก็แบบซื้อของตุนบ้านแล้วก็แบบถ้าทำก็คือง่ายๆเลยไข่ตุ๋นอะไรเงี้ย
อ่า
แบบเอาไข่แล้วก็ตอกเข้าไมโครเวฟจบอะไรเงี้ยแค่นั้นเลยจะไม่มีแบบโอ้โหมันนั่งทำข้าวผัดนั่งทำนู่นนี่ไม่มีไม่มีสั่งอย่างเดียว
ไม่ เราจะรันวงการสั่งอาหารเท่านั้น
ใช่ ตอนนั้นคืออ้วนมากตอนนี้ก็ยังอ้วนอยู่อ่ะใช่จริงตอนนี้ก็แบบยังไม่ลดเลยใช่ค่ะ
ตั้งแต่ช่วงโควิดมา
ใช่แล้วก็กินมาเรื่อยๆกินมาตลอดกินแบบ4 ทุ่มก็สั่งอะไรเงี้ย แล้วแต่ว่าช่วงนั้นมันมีเคอร์ฟิวก็แบบ
อ๋อ
อ๋อ
ต้องสั่งก่อนต้องสัก3 ทุ่มซื้อแล้วก็ตุนไว้แล้วก็กินที5 ทุ่มเที่ยงคืนอะไรเงี้ย เป็น feel นั้น
ก็คือเคอร์ฟิวทำอะไรเราไม่ได้
ทำอะไรไม่ได้ค่ะทำอะไรไม่ได้
โอเค
นี่ไงมีคอมเมนต์มาบอกว่าถ้าไม่กินแล้วไม่เห็นจะอ้วนเลยค่ะ
เออ
อุ้ย
ก็ยังตัวเล็กอยู่นะน้อง
อ้วนค่ะหนูพูดเลย อ้วนมากช่วงโควิดนี่คือน้ำหนักขึ้นตอนนั้นน่าจะ53ได้มั้ง
เราขึ้นมากี่
อืม
อ้วนอ้วนมาก
โลตอนนั้นจำได้ไหม
อ่ะหนูไม่กล้าชั่งค่ะ <laughs> แต่ว่าหนูกะไว้ประมาณว่า53แล้วก็มันจะมีช่วงผอมช่วงหนึ่งแล้วก็ตอนนี้อ้วนขึ้นมาอีกละจะมีช่วงผอมช่วงหนึ่งลงไป49ก็แบบ
เออ เออ
แล้วก็ชั่งตอนนั้นแหละชั่งตอนที่คิดว่าตัวเองผอมด้วยเอ้ย49 เอ้ย
แล้วก็จำเราก็จำอันนี้เอาไว้
แล้วจำไว้ตอนนี้ก็49
เออเพราะว่า
เออเรายังไม่ได้ชั่ง
เพราะว่าไม่ได้ชั่ง <laughs>
โอเค ถ้าใจเรา49เราจะ 49 ตลอดไป
แล้วก็ 49 แหละอย่างงี้ใช่ถึงจะอ้วนแค่ไหนก็49ค่ะ
ได้ได้ ไหนมีคำถามอะไรกันอีก
ที่บอกว่าอยากให้ VBTS มาเป็นพระเอก MV
เกิดอะไรขึ้นมันจะต้องมาเคลียร์แล้วนะ
อ่า
เออพี่ไปเล่นด้วยได้ไหมก็โอเค
พี่ขอเล่นเป็นตัวประกอบ
ไปเป็นตัวประกอบยกน้ำยกไฟก็ได้
รอให้มันถึงวันนั้นก่อนนะ <laughs> น่าจะไม่รู้จะมีไหมนะคะอันนี้ใช่ค่ะก็ที่จริงเป็นคนที่ไม่ได้แบบไม่ได้เป็นติ่งขนาดนั้นแล้วก็ไม่ได้เป็นคนแบบบ้าแบบดาราเกาหลีหรืออะไรขนาดนั้นเป็นคนที่ไม่ได้แบบ อะไรขนาดนั้นไม่ว่าจะแบบประเทศไหนก็แล้วแต่
อ๋อ
ใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ก็คือจะแบบถ้าชอบก็คือชอบเป็นแค่ผู้หญิงที่แบบเขาร้องเพลงดีแล้วเราก็ชอบเขาอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือวันนั้นน้องดูน้องเป็นติ่งน้องเป็นอาร์มี่น้องดูแล้วก็แบบใครอะ
อ่า อ่า อ่า
เฮ้ย
เราก็เล็งเอาไว้
พามพามพามนี่ <laughs> แบบเฮ้ยเฮ้ยมันได้นะเฮ้ย อะไรอย่างงี้อะไรอย่างงี้ฮะก็เลยแบบก็เลยไปกด
อ่า
follow Twitter กับ IG เขาแล้วก็มานั่งดูว่าน่ารักจังน่ารักจังอย่างงี้
นั่นไงนั่นไงจุดเริ่มต้น
<laughs> จุดเริ่มต้นค่ะจุดเริ่มต้น
หลังจากนี้พี่บอกเลยว่า ระวังเสียหายหลายแสน
<laughs> นี่เราคอนเสิร์ตเขาอยู่เอ้ยเพิ่งมาเมื่อไม่กี่ปีที่แล้วใช่ไหม
เออเพิ่งมาเพิ่งมา
ใช่เพิ่งมา เสียดายค่ะตอนนั้นยังไม่ได้ตามตอนนั้นแค่รู้จักในฐานะวงว่าแบบBTS
เออ
อะไรอย่างงี้
ไม่เป็นไรรอบหน้าเราจะขึ้นไปเล่นกับเขาเลย
สาธุ
<laughs> ยกมือไหว้เลยค่ะ
รอดูรอดูเอออ่ะไหนไหนมีคำถามอะไรแปลกๆอีก
แล้วเนี่ยแบบเขาบอกว่าตอนอาบน้ำชอบร้องเพลงชอบร้องเพลงอะไรช่วงอาบน้ำ
ร้องหลายเพลงมาก
เขาแต่เขาบอกเราว่าเมื่อเช้าเขาไม่อาบน้ำนะเออ
ใช่แต่เมื่อเช้าหนูไม่อาบน้ำ <laughs> มันคือเรื่องจริงกันทุกคน
เราต้องห่างกันสักพักจริงๆแล้วล่ะ
ยอมรับเลย <laughs> ไม่คือทางบ้านหนูอะไม่อาบน้ำตอนเช้า
เป็นวัฒนธรรมองค์กร
เป็นทางบ้าน ใช่เป็นวัฒนะไม่หนูไม่ผิดหนูไม่ผิด
อ๋อไม่ผิดไม่ผิด
เป็นทางบ้านค่ะเป็นทางบ้านใช่ซึ่งหนูก็แบบมีถามคนอื่นว่าเฮ้ยอาบกันหรือเปล่าอะไรเงี้ยมันก็มีทั้งแบบคนที่อาบแล้วก็คนที่ไม่อาบด้วยแสดงว่าหนูไม่ได้อยู่คนเดียว
เออ เออ อ๋อโอเคโอเค
ยังมีเพื่อน
มันมีเหตุผลไหม
ไม่มี
แบบทำไมเขาถึงแบบเออทำกันมาอย่างนี้ทางบ้าน
หนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ แบบจะเป็นบ้านที่ไม่กินข้าวเช้า
ข้าวเช้าก็ไม่กิน
ไม่ข้าวเช้าไม่กินแล้วก็ไม่อาบน้ำตอนเช้าอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือเหมือนตอนเช้าไม่มีอยู่สำหรับ
ใช่ไม่มีอยู่ตอนเช้า
บ้านหลังนี้
ลืมตามาแล้วก็ออกจากบ้านเลย
ใช่ ไม่ก็ล้างหน้าแปรงฟันอะไรอย่างงี้แต่งหน้าหวีผม
อ๋อได้อยู่ล้างหน้าแปรงฟันอยู่เออ
ให้มันแบบไม่สกมก
แต่อาจจะอาบน้ำตอนคืน3 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ใช่ใช่แต่ว่าอาบน้ำตอนกลางคืนค่ะแต่ก็ไม่ได้นานขนาดนั้น
อืม
<laughs> ก็แบบเป็นคนอาบน้ำเร็วอยู่แล้ว
อ่า อ่าอ่า
สักประมาณ15 นาที
เออเออเร็วเหมือนกันนะ
ไม่เกิน ก็เสร็จแล้วค่ะ
เออเออเออแสดงว่าไม่ได้แบบว่าเปิดคอนเสิร์ตอะไรในห้องน้ำนาน
ใช่ ถ้าเกิดจะมีก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอะไรอย่างงี้ครึ่งชั่วโมงบวก
อาบน้ำ 15 นาทีคอนเสิร์ต15 นาที
<laughs> ประมาณนั้นนะครึ่งชั่วโมงบวกบางทีไม่ใช่ร้องเพลงอย่างเดียวนะคะบางทีแบบ
เต้นด้วย
เต้น
ลื่นก็มีค่ะบางทีแบบลื่นแล้วแบบ ปากแล้วมิวเกิดอะไรขึ้นอ๋อเปล่าเปล่าแต่ว่านั่งอยู่ที่พื้นไม่มีอะไรแม่ไม่มีอะไร <laughs> เปล่า
จะบอกว่าไม่ได้อีกว่าเราเต้นในห้องน้ำเราล้ม
จะบอกก็เสียฟอร์มไงกลัวเสียฟอร์มอะไรอย่างงี้ไม่ได้ไม่ได้
แต่ถ้าแม่ฟังอยู่วันหลังให้รู้ไว้ด้วยว่า
ก็คือรู้แล้วเรียบร้อย
มีเสียงป้าให้เข้ามาช่วยชีวิตน้องมิวด้วย คือล้ม
ลื่นอยู่ค่ะลื่นอยู่